สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Wanisa Wnstr นะคะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องการสัมมนาธุรกิจขายออนไลน์นะคะ ค่ะและในการสัมมนาธุรกิจขายออนไลน์นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่รวบรวมผู้ประกอบการนักการตลาดหรือว่าผู้ที่มีความสนใจในด้านอีคอมเมิร์ซนะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์นะคะ แนวโน้มเทคโนโลยี หรือว่าเครื่องมือที่จะช่วยทำให้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ใครนะคะที่ควรเข้าร่วมในการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ก็จะมีผู้ประกอบการที่ต้องการเริ่มต้นขายของออนไลน์นั่นเองค่ะ รวมถึงเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่ต้องการเพิ่มยอดขายผ่านช่องทางดิจิทัลนะคะ แล้วก็จะมีนักการตลาดออนไลน์ หรือว่าผู้ที่ดูแลแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะคะ แล้วก็ผู้ที่ต้องการสร้างแบรนด์หรือว่าขายสินค้าข้ามประเทศค่ะ และสุดท้ายจะเป็นนักลงทุนนะคะที่สนใจในธุรกิจอีคอมเมิร์ซค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้กลยุทธ์การขายจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ได้รับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับแนวโน้มของอีคอมเมิร์ซนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับเครือข่ายนักธุรกิจ หรือว่าพันธมิตรทางการค้าค่ะ ได้ทดลองใช้เครื่องมือหรือว่าแพลตฟอร์มที่ช่วยเพิ่มยอดขายนะคะ แล้วก็ได้นำความรู้เนี่ยไปปรับขยายธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจะมาพูดถึงโครงสร้างของธุรกิจขายออนไลน์นะคะ ธุรกิจขายออนไลน์นะคะ เป็นระบบที่ประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบที่ทำงานร่วมกันเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็โครงสร้างของธุรกิจขายออนไลน์เนี่ยสามารถแบ่งเป็น 5 องค์ประกอบดังนี้นะคะ 1 ค่ะแพลตฟอร์มและช่องทางการขายนะคะ แพลตฟอร์มและช่องทางการขายเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจขายออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นแรกๆเลยนะคะ เป็นช่องทางการขายเนี่ยเป็นช่องทางหลักเลยนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์ม Marketplace นะคะ เช่น Shopee Lazada TikTok Shop หรือว่า Amazon นะคะ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ ก็ถ้าข้อดีนะคะ ก็จะมีฐานลูกค้าขนาดใหญ่ไม่ต้องสร้างเว็บไซต์เองนะคะ แต่ข้อเสียเนี่ยมีค่าธรรมเนียมแล้วก็การแข่งขันที่สูงมากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซนะคะ ก็จะเป็นการสร้างเว็บไซต์เองนะคะ ก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถเนี่ยควบคุมแบรนด์หรือว่าการตลาดได้เองนะคะ แต่ข้อเสียเนี่ยเราต้องลงทุนเนาะในการสร้างแล้วก็ดูแลระบบด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการขายผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ก็จะมีทั้ง Facebook Marketplace นะคะ Instagram Shopping แล้วก็ Line My Shop นะคะ ก็จะมีข้อดีตรงที่ได้ใกล้ชิดกับลูกค้าหรือว่าตอบแชทได้ง่ายค่ะ ส่วนข้อเสียเนี่ยต้องบริหารทั้งออเดอร์แล้วก็การขนส่งเองนะคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ ระบบการตลาดและการดึงดูดลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ เช่นการโฆษณายิง ad ต่างๆนะคะ ทั้ง ad Facebook หรือว่ายิง ad ผ่าน Instagram ค่ะ แล้วก็การตลาดนะคะก็จะทำผ่าน TikTok หรือว่า YouTube Short ได้ค่ะ แล้วก็การใช้ Influencer เนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ในการมาโปรโมทสินค้าค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการทำการตลาดผ่านเครื่องมือค้นหานะคะก็จะเป็นเหมือนการให้ลูกค้าเนี่ยเวลา search ชื่อสินค้าหรือว่า search ร้านค้าหรือว่าคำ keyword ต่างๆเนี่ยทำให้ร้านของเราเนี่ยขึ้นเป็นอันดับแรกๆนะคะให้ลูกค้ามองเห็นเป็นอันดับแรกๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายหรือว่าดึงดูดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ดีมากๆเลยค่ะ ข้อ 2.3 ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับ email Marketing หรือว่า LINE OA นะคะจะเป็นการใช้ email Marketing เนี่ยแจ้งโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะผ่านเมลส่วนการใช้ LINE OA เนี่ยจะเป็นการส่งข้อความโปรโมชั่นนะคะให้ลูกค้าหรือว่าเป็นการดูแลลูกค้าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ข้อ 2.4 นะคะการตลาดแบบ Dropship นะคะก็จะเป็นการให้ตัวแทนช่วยโปรโมทสินค้าแล้วก็ใช้ระบบคอมมิชชั่นเนี่ยเพื่อเพิ่มยอดขายเพื่อที่จะช่วยดันสินค้าออกได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะจะพูดถึงเรื่องการจัดการออเดอร์แล้วก็ Supply Chain นะคะก็ถ้าเป็นระบบหลังบ้านเนี่ยการที่เรามีระบบดูแลเรื่องสต็อกสินค้าหรือว่าคลังสินค้าก็จะช่วยให้สินค้ามีความถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 3.2 นะคะจะพูดถึงระบบการจัดการคำสั่งซื้อค่ะก็ถ้าเรามีระบบหรือว่าแพลตฟอร์มนะคะที่ช่วยเป็นตัวช่วยในการแบบว่าจัดการคำสั่งซื้อของลูกค้านะคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราขายสินค้าได้หลายๆออเดอร์เนี่ยก็ถ้ามีระบบตัวนี้มาช่วยนะคะก็จะช่วยให้การส่งสินค้าเนี่ยเป็นไปได้ง่ายแล้วก็ถูกต้องแม่นยำไม่พลาดนะคะ ข้อ 3.3 นะคะจะพูดถึงการเลือกบริการขนส่งค่ะก็จะมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะเราก็จะต้องเลือกขนส่งที่สามารถไว้ใจได้นะคะแล้วก็สามารถส่งของให้เราเนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็ ไม่เสียหายนะคะแล้วก็จะมีทั้งระบบ COD นะคะก็คือระบบเก็บเงินปลายทางเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้านะคะเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้สะดวกใจนะคะได้รับของก่อนแล้วก็ค่อยจ่ายเงิน ต่อมาข้อ 4 ค่ะพูดถึงระบบการชำระเงินหรือว่าการจัดการเรื่องการเงินนะคะก็จะต้องมีช่องทางการชำระเงินที่สะดวกแล้วก็หลายช่องทางให้ลูกค้าได้เลือกนะคะเช่นแบบว่าQR code นะคะพร้อมเพย์อะไรอย่างงี้หรือว่าเป็นพวกบัตรเครดิตเดบิตนะคะแล้วก็มี e-wallet นะคะ ต่อมาข้อ 4.2 ค่ะจะเป็นระบบบัญชีและภาษีสำหรับธุรกิจนะคะก็จะมีทั้งโปรแกรมบัญชีแล้วก็การคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มให้ด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะการให้บริการลูกค้าหรือการรักษาฐานลูกค้านะคะก็จะเป็นเหมือนการบริการหลังการขายค่ะทั้งการให้บริการลูกค้าผ่าน live chat หรือว่าตอบ LINE OA นะคะ ข้อ 5.2 นะคะ ก็จะเป็นระบบสะสมแต้มนะคะ หรือว่า CRM นะคะ จะเป็นระบบที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลลูกค้าให้ กระตุ้นยอดขายในส่วนของลูกค้าประจำได้ค่ะ ข้อ 5.3 นะคะ จะเป็นการรับมือกับรีวิวหรือว่า feedback ของลูกค้าค่ะ ก็จะต้องตอบกลับหรือว่าตอบโต้นะคะ ในส่วนของลูกค้าที่มารีวิวสินค้านะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปรับปรุงคุณภาพสินค้า หรือว่าบริการตามคำติชมได้ค่ะ ต่อมานะคะจะพูดถึงการทำการตลาดของธุรกิจขายออนไลน์นะคะ ก็จะมีข้อ 1 ค่ะ การตลาดผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นช่องทางหลักๆเลยนะคะ ที่จะทำให้เข้าถึงลูกค้า เนื่องจากว่าสมัยนี้นะคะ คนเขาใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือการโฆษณาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็คือการยิง ad นะ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok รวมถึง YouTube นะคะ ก็จะเป็นการทำโฆษณาโปรโมทสินค้านะคะ ก็จะมีทั้งโปรโมทในรูปแบบของรูปภาพ หรือว่าวิดีโอสั้นๆนะคะ หรือว่าเป็นการรีวิวสินค้านั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการสร้างคอนเทนต์เพื่อดึงดูดลูกค้านะคะ เป็นการโพสต์เนื้อหาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้า หรือว่าการใช้วิดีโอรีวิวแบบสั้นๆนะคะ รวมถึงการไลฟ์ขายของใน Facebook TikTok Shopee อีกด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการใช้ Influencer นะคะ มาโปรโมทสินค้าเพื่อให้สินค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงการได้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสินค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็การที่เรามีระบบแบบว่าให้ค่าคอมมิชชั่นกับ Influencer เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายอีกช่องทางหนึ่งได้อีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการทำการตลาดผ่านเครื่องมือค้นหานะคะ ก็จะเป็นเหมือนการให้ลูกค้าเนี่ยเวลา search ชื่อสินค้าหรือว่า search ร้านค้าหรือว่าคำ keyword ต่างๆเนี่ยทำให้ร้านของเราเนี่ยขึ้นเป็นอันดับแรกๆนะคะ ให้ลูกค้ามองเห็นเป็นอันดับแรกๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายหรือว่าดึงดูดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ดีมากๆเลยค่ะ ข้อ 3 นะคะ การตลาดผ่านอีเมลหรือว่า LINE OA นะคะ ก็จะเป็นการรักษาฐานข้อมูลลูกค้าเก่า แล้วก็กระตุ้นยอดขายซ้ำได้ค่ะ ก็จะเป็นการส่งอีเมลแจ้งโปรโมชั่นหรือว่าส่วนลดพิเศษนะคะ หรือว่าส่งอีเมลติดตามลูกค้าที่ทิ้งตะกร้าสินค้าไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็การใช้ระบบอัตโนมัตินะคะ ส่งอีเมลในวันเกิดพร้อมคูปองส่วนลดพิเศษนะคะ ส่วน LINE Official Account นะคะ จะเป็นการส่งข้อความโปรโมทสินค้า หรือว่าแจ้งเตือนสินค้าลดราคาประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นข้อความของเราหรือว่าเห็นโฆษณาของเราผ่าน LINE นะคะ แล้วก็จะมีการแบบว่าใช้สะสมแต้มเพื่อดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ค่ะ 4นะคะก็จะเป็นการตลาดแบบ Dropship นะคะก็จะเป็นการเพิ่มยอดขายโดยให้บุคคลอื่นเนี่ยมาช่วยโปรโมทสินค้านะคะเช่นการให้บล็อกเกอร์หรือว่า Influencer นะคะช่วยโปรโมทสินค้าหรือว่าจะได้ค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นอะไรประมาณนี้นะคะรวมถึงการใช้ระบบ Shopee Lazada นะคะให้ Influencer เนี่ยใช้ลิงก์นะคะนำไปแชร์นะคะก็จะทำให้เป็นการกระตุ้นยอดขายได้ค่ะรวมถึง Dropship นะคะก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวแทนขายสินค้าเนี่ย ขายของโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะรวมถึงการสร้างเว็บไซต์หรือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยให้กับตัวแทนเนี่ยได้เข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ 5นะคะจะเป็นการตลาดด้วยโปรโมชันหรือว่ากิจกรรมพิเศษนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายค่ะด้วยส่วนลดหรือว่ากิจกรรมที่ดึงดูดลูกค้านะคะเช่นจัดโปรโมชั่น Flash Sale นะคะในช่วงเวลาสั้นๆเช่น9เดือน9 11เดือน11อะไรประมาณนี้นะคะรวมถึงการใช้คูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดสินค้าสำหรับลูกค้ารายใหม่นะคะแล้วก็จะเป็นระบบสะสมแต้มหรือว่าสมาชิกนะคะเป็นการสะสมแต้มแลกของรางวัลนะคะหรือว่ามอบสิทธิพิเศษนะคะให้ลูกค้าประจำค่ะ แล้วก็จะเป็นการแจกสินค้าทดลองฟรีนะคะก็จะเป็นการ ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้ถึงแบรนด์เนาะแล้วก็แจกสินค้าตัวอย่างเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและการนำเสนอในหัวข้อธุรกิจขายของออนไลน์นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ